วันนี้โยมปูปูอาสนะไว้ให้นะ วันนี้วันที่สี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุมาโยกาติปฏิสัมปติสันตัยติวรายาจาตาสัพพิสัตตาสัพพิตาติตาเยเตตุกัมมานุกัมปิมานุกัม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญังสุขังชีวิต สัง ขยังหิสี ปุญญังสุขังชีวิต สัง สี ขยังขยัง บุญญังสุขมา ในเวลาที่เราทิ้งชีวิต มาพูด ผู้ฝ่ายพระผลอะไรนี้ ผู้เป็น ผู้เทวดาเป็นมนุษย์ พ่อผม เป็นมาฟังมาบอกสวรรค์กัน มาบอกสวรรค์กันก็ มา ร้อยหก สวรรค์ในพระพุทธศาสนาแปลว่าไกล หรือดินแดนที่ มีอารมณ์ เลิศด้วย จำแนกออกเป็นหกชั้นคือ จตุมาติกาสาวสี ยามา นิมาลติกะละหิ สวัสดี สวรรค์ชั้นจาตุมหาธิกานี้ มีหลากหลายสาเหตุอีกครั้งที่มนุษย์ ไม่รู้หลักทำบุญและได้ ทำบุญไม่ได้สะสมบุญ ในงานความดี บุญสะสมมาก็ไม่ ครบ บุญที่ได้สะสมก็ไม่บริบูรณ์บริสุทธิ์ เมื่อละโลกนี้ไปแล้วก่อนจะได้ขึ้นสวรรค์ ชั้นนี้ นะ ขอเชิญ ดู สวรรค์ชั้นนี้ มีหลากหลายที่สุดที่ อยู่ใกล้กับมนุษย์ที่สุด บางทีก็เรียกสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกานี้ ว่าก็มีเทพ เทพบนสวรรค์คือ ท้าวพระสารปกครอง สามเจ้าพวกได้แก่มนุษย์และกุมภัณฑ์และท้าวเทพสวรรค์ สวรรค์ชั้นที่สองคือ ท้าวติสาทำบุญเพราะ ถือว่า เป็นความดีที่ดีงาม เป็นสิ่งที่ควรทำทำแล้ว ก็ได้สะสมบุญ ของเทวธรรม มี สีโอตปะด้วย เมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็ขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นนี้ ของ ใช่ เมรุและชื่อว่าสวนดาวตาวติสาเพราะ เป็นที่อยู่ของพวก พวกเทพทั้งหลาย สามสิบสามองค์ ด้วยมีสมเด็จพระ พระเทพพระอินทราธิราช เป็นผู้ปกครอง สำคัญ สวรรค์ชั้นที่สาม คือชั้นยามาสวรรค์ชั้นนี้คือ เมื่อครั้งก่อนเป็นมนุษย์ทำบุญเพราะ ได้สืบพระพุทธศาสนารักษาประเพณีไว้อันดีงาม และไว้นั้นดี ทำ และสร้างความดีงามที่ คือรักษาประเพณีไว้เมื่อ รับ ผู้ใหญ่ที่สั่งสอนมาอย่างไรก็ทำไปอย่างนั้นทำไปด้วย หลากหลายธรรมเนียมเช่น ถึงปู่ย่าตายายสร้างวัดสร้างโบสถ์และสร้างโบสถ์และทำความ ดี มีพระภิกษุสงฆ์รักษาพระพุทธศาสนาไว้ ตามธรรมเนียมการปฏิบัติรักษา พระพุทธศาสนาไว้ในโลกนี้ ส่วนใหญ่ก็จะไป เกิดในสวรรค์ชั้นนี้ สวรรค์ชั้นดุสิตหรือสวรรค์ที่โรงเรียนอนุบาลสวรรค์ และเรียกกันว่าดุสิตบุรี คือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้ทำวัด ได้ทำบุญปรารถนาจะ สงเคราะห์โลกปรารถนาให้ ชาวโลกมีความสุขมีความคิดอันยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ตัวเองอย่างเดียวและเพื่อ ให้ สงเคราะห์โลกทั่วมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายเมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ก็จะได้ขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้น ชั้นยามา สวรรค์ชั้นนิมมานรตีคือสวรรค์ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ว่าผู้ที่ทำบุญแล้ว ได้ และได้ยกย่องส่งเสริมและจึงอยากจะทำบุญ นั้นบ้าง อยากเป็นไปอย่างนี้บ้าง เมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็ขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นนี้ คืออยู่สูงกว่าชั้นสวรรค์ จะ จะขึ้นไป สวรรค์ชั้นปริ ปรินิมมิตวตีคือสวรรค์ชั้นนี้ทำบุญด้วยความ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเคารพในความธรรมแล้ว มีความรู้สึกปลื้มใจ ในใจ ที่ทำนั้นเมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ก็ขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นนี้ คือตั้งอยู่ สูงกว่าชั้น สวรรค์ชั้นมารตีขึ้นไป ขอที่ ที่มาแล้ว สวรรค์ชั้นนั้นไปตั้งอยู่ จากนั้นเพื่อการที่ก็ต้อง ใจที่ของ ที่จะ แนะนำ คนที่ก็ ไปเรื่องของความมัน ตัวพระราชเนี่ย คน นะ คนของมันที่ ที่ว่าที่จะ คนจะที่ศาสนาไว้ ที่ที่สวรรค์ ชั้นมา สีขาวสวรรค์ชั้น ที่สามชั้นที่ พระพุทธเจ้าที่ ลงมาลงมาที่ที่ชั้น ที่ ความใจรู้